ตอนนี้เราทำตามสเต็ปได้หรือเปล่าครับตองนี้เราตกเดี๋ยวจะปิดช่ำลมติดกันไหมก็คือด้านหลังนั่นแหละเปิดนอะไรหม่เปิดใหม่ปุก็เลยอย่าไปกดอย่ากดตรงนี้เขาบอกอย่ากดอย่ากดอย่ากดคานตรงนี้อ๋อนี่มีเตือนไว้แต่ยังไม่รู้เหตุผลนะเดี๋ยวค่อยอธิบาย เราคือต้องเอื้อมมือเข้าไปทำนะครับเกลเพื่อมเข้าไปเปิดแอร์หรือสัมผัสของสัมสของมันก็นี่คือฟิลเตอร์อ่าแล้วก็เอาแอร์ฟิลเตอร์ตายฟิลเตอร์หลังนะครับตำแหน่งฟิลเตอร์หลังอยู่ตรงนี้อันนี้ไม่ต้องกดวางเฉยๆ มาแล้วฮะเริ่มเตรียมอ่ามาแล้วเขาเรียกต่อไปคือ9สเต็ปแล้วที่เกี่ยวกับการติดตั้งหมึกอ่าหาตัวไหนเปิด้าออกมาให้ดึงฐานออกมาห้าไปจับตัวชิปบริเวณตรงนี้แล้วก็ใส่ถุงมือลงไป